Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday
เฮ้ยอธิษฐานยังอ่ะเอาใหม่เลยอธิษฐานก่อน
อุ้ยอธิษฐานยัง
อธิษฐานยัง
พอแล้วอธิษฐานแล้ว
อธิษฐานยัง
ขอก่อน
ก่อนก่อนร้องเพลงใหม่
อ่ะร้องเพลง
โอเคโอเค
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ช่วยพูดว่า อธิษฐาน
อธิษฐานก่อน
ครับ
วันเกิดกันนะทาดา เราดูกันว่าวันเกิดจะเป็นไง ไม่รู้เหมือนกัน
คุณมีคะนี่ใครให้มาคะ
ต้องแกะดูก่อน
แกะดู
น้อยของแกะ มีสกอตเทปติดอยู่
อ๋อ
ติ๊กตอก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 
อ่ะพี่เอกแกะต่อ อ่ะพี่เอกแกะต่ออ่ะฉีกไปเลย
โอ้
มันคือ
ปี อะไรครับ
โอ้อันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร เออ อันนี้คืออะไร
แกะเลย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 
แกะเลยนะครับติ๊กตอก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 
ลีลาเยอะ
มันคือ
แว่นตา
เฮ้ยแว่นตา
ใช่หรอป้า
มันคือแว่นตา ลองใส่สิ นี่ลองดูนี่
ไม่เวลาว่ายน้ำไง แล้วน้ำเข้าหู ใช่ป่ะ
หูฟังบลูทูธ
อ๋อ มันเป็น หูฟังบลูทูธนี่เอง
โอเค ต่อไปชิ้นที่สอง
สีใหญ่เลย
ไม่เอาอันนี้ชิ้นสุดท้าย อันนี้ชิ้นสุดท้าย เอาคุณเอกก่อน คุณเอกก่อน อันนี้ของคุณเอก ให้คุณเอก
ไม่ได้เสี เสีย
ไม่มีสาย
นี่ครับ
อันนี้ใครให้มาครับ
ยายจินให้หมาครับ
เหรอครับ คุณยายจินเอามาให้เหรอ
ครับ
ชอบไหมครับ
แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่อยากกิน
อะไร เฮ้ยคุณเอกเอาอะไรให้มา
ขนม
ขนมอะไร
แกล้ง junior กันหมดเลยดูทำหน้าดิ
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ลืมใส่แว่นตาเราหรือเปล่า
คุณเอกอะไรนี่ อ๋อ
ได้
มันเป็นขนมนี่เองคุณเอกให้ขนมแม่เจ้า อันนี้ของคุณอ้อยกับคุณปุ๋ย ขอบคุณครับคุณเอกยัง
ขอบคุณครับพี่เอก
ชอบไหมชอบไหม
ชอบมากแต่ไม่อยากกินเท่าไหร่
อันนี้ของคุณอันนี้ของพี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยขอบคุณครับพี่ปุ๋ยก่อนขอบคุณครับพี่ปุ๋ย
ขอบคุณครับพี่ปุ๋ย
ดูว่าอะไร
แก
แกเลยแกไปเมื่อกี้เหรอ ดูก่อนคืออะไรโอ้ฉันเห็นปากกากำเลย ชีโก ชีได้แล้ว ชีเลยกระดาษ
ออฟฟิศนี้ไม่แกล้งเด็กเลยใช่ไหม junior อยากได้ของขวัญหลายๆชิ้นไงเขาเลยเอาให้หลายๆชิ้นเลยลูก
เฮ้ยมันคืออะไรมันใส่ร้านมันเลยมันใส่กล่อง
ส่วนก็จะเป็น
junior คิดว่าเป็นอะไร
อันนี้คือใส่จมูกนะคะ
พี่คิดว่าเป็นอะไร ขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับ
แล้วไงชอบไหมของขวัญของพี่ปุ๋ย
ต่อไป
คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ต่อไปนี่คือของขวัญคุณอ้อย
ไปดูกัน
เขาล้อเล่นอันนี้แหละของขวัญตัวจริงอยู่นี่
เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาต้องเป็นลังนี้ก่อน ต้องแกะให้หมด
เหมือนกัน คืออะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวก็จะเป็นสุดท้ายแล้ว
อันของขวัญของ คุณเอกคุณอ้อยพี่อ้อยพี่เอกพี่ปุ๋ยพี่เอกนะคะให้น้อง junior นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้นี่เหรอ
แกะต่อแกะต่อ
แกะยังไงล่ะ
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมบอกคุณไม่ก็แกะอยู่แกะเลย
แกะ
นี่ไงแกะเลยนี่นี่นี่แกะตรงนี้นี่แกะตรงนี้เลยนี่นี่ดึงดึงดึงเลย นั่นแหละ นั่นแหละ เฮ้ยมีอะไรอีก
อุ๊ย
เฮ้ยมีอะไร
อะไรจะต่อมา
มันคืออะไรหันหน้าคุณบีดูด้วยคุณนะหันหน้าคุณบีหันหน้าโม
โมโมหันโมไปข้างหน้า มันคืออะไรพี่เนี่ยคิดว่าจะเป็นอะไร
เฮ้ยมันคืออะไร
คิดว่ามันจะคืออะไร
อันนี้
มันคืออะไร
มันคือให้ต่อ
มันคืออะไรแกะแกะแกะต่อแกะต่อแกะต่อ ดึงโบออกก่อนดึงโบออกก่อน
โอ้โหออกไม่ได้
เราสองข้างไว้กันเรามันแข็งไหม
แกะมาแกะไม่ค่อยได้
ช่วยกันด้วย
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
แกะ
คุณเนี้ย
ฉันเห็นซองจดหมายไปแล้ว โอ๊ยกระเด็น
คุณเนี่ยแสดงว่าหยิบปิดกล่องแล้วเนี่ย เขาหยิบปิดกล่องมาเปิดเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ เปิดอีกแกะ
มาแต่อะไรเยอะแยะกันนะ
ยายบอก ทำอะไรที่
อุ้ยเอาไปแช็คมาเขา
ของป้าเหรอ
กล่องเปล่าใช่แล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ฉันรู้
เอาฉันรู้เอาฉันแกะต่อ
แกต่อ
นั่นแหละแกะไปเลยแกะเออ เอาแกะแกะต่อ
แกะโอ้โหขอบคุณอ้อย เสียง
พี่อ้อยพี่ปุ๋ยพี่เอกลูกอันนี้
เอาแกะอีกแกะอีกลูกยังไม่หมด อยากเห็นยังอยากเห็นยังอยากเห็นยัง
คิดว่ามันจะเป็นอะไรพี่เนี่ยคิดว่ามันจะเป็นอะไร
ได้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วจะแล้ว
ไปแล้ว
จะแล้วโอ้ของขวัญโอ้ยของขวัญอีกแล้วเหรอเนี่ย
เห็นยัง
ฮะของขวัญอีกแล้วเหรอเนี่ยต้องแกะอีกแล้ว
แกะได้ป่ะ
นี่
แกะนั่นแหละมาเดี๋ยวนี่ เฮ้ย
คุณแม่เหนื่อยแทน
อ๋อเป็นเลโก้
ค่อยแกะค่อยแกะเอาเอาก่อนก่อนลูกค่อยแกะ เออ
เลโก้เย่หอใหญ่ขนาด
มีแต่กล่องนะ
มีแต่กล่องข้างในไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างในไม่ใช่เลโก้ข้างในมีแต่กล่องเปล่าๆลูกมีใส่ก้อนหินเอาไว้ข้างใน
เฮ้ย
โหรถเลโก้
ใช่เปล่าลองแกะดูก่อนว่ามันมีเลโก้จริงเปล่า
อะไร
อ๋อตำรวจ
ใช่เปล่า junior ได้ตำรวจใช่ไหม
อ่ะถ่ายรูปหน่อยถือกล้องถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ยใช่เปล่าดูดิเช็คก่อนว่ามันมีเปล่า
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เบาๆเบาๆเดี๋ยวตกใช่เปล่า
กระดา
ตาดา ไม่ต้องเลือกออกมาลูกดูก่อนเดี๋ยวใส่เฉยๆพอแล้วไม่ต้องเทไม่ต้องเท
กระดา
ใช่เปล่า
ใช่อันนี้
อ่ะถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
อีกอันหนึ่งนี่
เฮ้ยมันเยอะอ่ะเขาให้เราผิดเปล่า
นี่ถูกนี่ที่ต่อด้วยจะมีรูปภาพที่ต่อ
อ๋อ เออ
นี่
แล้วเธอต่อได้ไหมตัวเองต่อได้ไหม
ต่อได้แต่เดี๋ยวต้องดูรูปก่อน
ไม่ได้
เออ
ค่ะ
อ่ะใส่กล่อง
ใส่กล่องใส่กล่อง
ได้แกะ
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยเล่นเอาเก็บไว้ก่อนแล้วยังไม่แกะของนี้เหรอ
สิเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นเก็บเร็วๆยังไม่แกะกล่องใหญ่ด้วยเดี๋ยวมันมีกล่องใหญ่ด้วยเอาเลยเก็บก่อนเก็บก่อน แล้วเดี๋ยวที่วิวต่อไป
ต่อไปขอบคุณพี่ปุ๋ยขอบคุณพี่ไอ้ขอบคุณพี่เอก
โอเค
ชอบไหม
ชอบไหมครับ
ชอบมาก
แล้วจะเล่นไหมหรือว่าจะไม่เล่น
เล่นไหมเนี่ย
ไปต่อไปโอ้โหกองใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยวต้องส่งไปให้พี่ปุ๋ยด้วยว่าน้อง junior ชอบมาก พี่ปุ๋ยไม่สบายพี่ปุ๋ยยังบอกว่าให้หาของเล่นให้พี่เหนียด้วย
โอ้ นี่เลยกองใหญ่มาก สวัสดีครับเดี๋ยวต่อไปจะแกะของขวัญชิ้นต่อไปกันนะครับเรามาแกะกันเลยเย้
แกะไม่เป็น
ช่วยกันแกะ
ค่อยแกะสิเดี๋ยวไปกล่องไม่เสีย
กล่องไม่เสียหรอก
โอ้ย แกะเลย
เมื่อกี้ฉันอยู่ได้มา
โอ้
จำพลังมากเลยหลานตู
ขึ้นแรง
สามีแข็งแรง
รอแบบมิสเตอร์ดอม
ใช่เปล่า
ของใคร
ใช่
ของใคร
ของใคร
เนี่ย
ใครให้มา
ใครให้
ที่หนึ่ง
ใคร
ไหนหันหน้ามาก่อนใช่เปล่า
หันหน้าก่อนใช่เปล่า
เออใช่ มีชิงช้าสวรรค์ด้วย
ไหน
อันนี้ครับ
ของใครครับ
ของพี่ junior ครับ
ของพี่ junior
ใครให้พี่ junior
โอ้ยเรามาตอบกันก่อนดีกว่า
ยังไม่เห็นขอบคุณเลย
ขอบคุณก่อนต้องขอบคุณเจ้าของก่อน
ขอบคุณครับคุณพี่ปุ๋ย
ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ของพี่หนึ่งเอาใหม่
ที่หนึ่ง ของที่หนึ่ง
ขอบคุณครับพี่หนึ่ง
พี่โฟกพี่เฟิร์นด้วย
ขอบคุณครับพี่พงษ์พี่เฟิร์นครับ
ชอบไหม
ชอบไหมครับ
ชอบมาก
เหรอ
ดีใจไหม
กล่องเปล่าไม่มีอะไร
กล่องเปล่าไม่มีอะไรเขาไปเก็บกล่องมา
แล้วเขย่ายี่ได้เสียงหรือเปล่า
เฮ้ยเอาก้อนหินใส่ไว้
โอเคโอเคแกะต่อไหม
เอาแกะเลยไหม
ขอบคุณครับพี่หยาง
เออ
กันครับ